สวัสดีทุกช่วงเวลานะครับ สวัสดีครับผม หลังจากที่ผมอดหลับอดนอนไปนะครับผมวันนี้ก็เลยแบบ สภาพอิดโรยนิดหน่อยนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมเมื่อวานรอวีรันนะว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนะ จริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับผมแค่ไปกดเคกดเคลมครับผมก็น่าจะได้แล้วล่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผมส่วนใหญ่นะ แล้วก็เหรียญมันจะ list ไปในในช่วงเวลาวันนี้ละมั้ง เพราะว่าเวลาที่แน่ชัดเขาไม่ได้บอกนะเขาบอกว่า Tuesday นะครับผมแต่จริงๆแล้ว Tuesday ของเขาก็คือ Wednesday ของเรานะครับ ไม่ต้องไปติดตามอะไรเขามากนะครับผมแต่ช่วงเวลาเขาก็ชัดเจนนะวันหนึ่งหนึ่งวันนะครับคือ day นะครับผม ผมไม่แน่ใจว่าคุณแบงค์ได้ เหรียญวีรันหรือเปล่านะครับผมโทเค็นวีรันหรือเปล่านะครับถ้ายังไงถ้าไม่ได้ยังไงเดี๋ยวเผื่อเรามีกิจกรรมมาแจกกันนะครับในช่องของผมนะครับแต่แน่นอนวีรันมันไม่ค่อยไม่ มันเรายังไม่รู้ราคามันอย่างแน่นอนนะครับผมอย่างน้อยเดี๋ยว stake ไปสักห้าปีนะ <laughs> ว่ากัน ไม่ไม่ใช่ว่าจะห้าปีแล้วค่อยได้ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมเดี๋ยวลองดูว่ามันจะได้อะไรบ้างนะครับในอนาคตนะเดี๋ยวเผื่อมีกิจกรรม ไอ ดี โอ อะไรแปลกๆใหม่ๆนะครับเรามาดูกัน อ่าคุณแบงค์ขอ uedc นะครับแล้วก็คุณเบียร์ขอ blockasset กับอ่าเหรียญ wsg นะไปทีละตัวนะครับผม uedc มันคืออะไรกัน ส่วนใหญ่เหรียญที่ขอมาผมจะไม่ค่อยรู้นะครับผมแล้วก็ส่วนใหญ่ผมก็จะ ดูสดๆไปเลยนะ <laughs> ว่าไปนั่น เหรียญตัวนี้มี pump and dump นะครับผมจากราคา day day trade นะครับผมมีปั๊มในระยะช่วงเวลาหนึ่งนะครับผมของช่วงเวลา United Emirates Decentralized Coin นะครับผมแต่เป็นโทเค็นนะไม่ใช่ coin นะครับ ขอดูในตัวของ Binance Smart Chain ก่อนนะครับ มูลค่าตลาดน้อยเกินไปนะสำหรับผมผมมองนะครับผมตัว supply เหรียญก็ยิ่งน้อยนะครับผม เป็นกระดานซื้อขายเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ Decentralized Open Source Peer to P พี ทู พี นะครับผมก็ หนึ่งคนต่อหนึ่งคนในการแลกเปลี่ยนนะครับตลาดมีน้อยไปนะครับสำหรับผมมองนะ ถ้าตลาดมีสักประมาณ ห้าหก ตลาดหรือ สิบ ตลาดนี่ค่อนข้างที่จะ safe นะ Address มีทั้งหมด สอง สี่พันหกร้อยยี่สิบห้า address นะครับผมที่เก็บไว้แล้วก็ในคอมเมนต์มีอะไรบ้างที่น่าสนใจทำไมผมถึงมองคอมเมนต์เป็นระดับต้นๆนะครับผมอย่างแรกคือมันทำให้เรารู้ว่า อืมฮึ อืมฮึโอเคครับผม มีความเสี่ยงขนาดไหนนะครับผมในความเสี่ยงตัวนี้เรามองเห็นแล้วว่ามันมีโอกาสที่ scam นะครับผมแล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่คนเก็บไว้ระดับต้นๆมี ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะ อืมหืม transaction not update เหรอคืออะไรวะ โอ้อันนี้มันยังไม่ได้อัปเดตด้วยนะครับผมถ้าจะมีความเสี่ยงพอสมควรนะ uh, First Arab Decentralization นะครับผมเขาบอกว่าเป็นอันแรกของอาหรับเลยนะแต่ราคา supply เหรียญน้อยเกินไปสำหรับผมผมมองนะครับผม อืม เป็น Exchange Platform ที่ ดูไม่ค่อยจะ รื่นรมสักเท่าไหร่นะครับผมแต่มีคนติดตามอยู่ สองหมื่นหกพัน คนนะเข้าเกต ไอ โอ ด้วยเหรอ ยังเนี่ย อืม เดี๋ยวนะ เข้าไปดูหน่อย เขาบอกเข้า Gate ไอ โอ เราก็ต้องเข้าไปดูนะครับ เราเป็นพวกต้องหานะฮะ จริง Gate ไอ โอ ผมแทบไม่ค่อยได้เข้านะเนี่ย เอาจริง ซื้อเหรียญเก็บไว้ก็นะ ปล่อย ปล่อยเหรียญไว้งั้นนะ เดี๋ยวนะครับ เหรียญชื่ออะไรนะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเข้า Gate ไอ โอ จริงหรือเปล่านะครับ จริง Gate ไอ โอ มันเข้าง่ายอะ จริงๆนะ ไม่มีนะครับผม โอเค เราได้เห็นแล้วนะครับผมว่าเขาไม่มีนะครับ ก็แค่แบบใส่นี่ไปนะ แล้วดูเหมือนว่าโปรเจกต์นี้จะเป็นโปรเจกต์ AirDrop ที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ใช้แบบบอทเยอะพอสมควรนะครับผม สำหรับใครที่เข้าไปก็ระมัดระวังให้มากขึ้นนะครับ มองว่าไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะ ในคอมเมนต์ที่เขาเขียนไว้นะครับผม มันบอกอะไรได้หลายอย่างนะ แล้วมีคำเตือนนะ Block Liquidity อ่า Order Which Scammer นะครับผม ก็คือส่วนใหญ่ที่ Liquidity ของเขามันไม่ค่อย มันไม่ค่อยน่าโสภาภาพรนะครับผม หลายคน อืม ตัวนี้น่าจะ scam แล้วล่ะครับผม ไม่ค่อย work นะ เพราะถ้าแบบ scam เยอะขนาดนี้เนี่ย แสดงว่าปัญหามันน่าจะมีแล้วล่ะ คือคอม อย่างแรกเนี่ยผมดูคอมเมนต์ ผมไม่ได้ตัดสินใจคอมเมนต์ก่อนนะครับ เดี๋ยวหลายคนบอกว่า พี่ดูแค่คอมเมนต์แล้วพี่มาบอกนี่ไม่ใช่นะฮะ พี่ดูหลายๆ ผมดูหลายๆส่วนนะ เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดมัน เราได้ดูว่าลักษณะของตัวเหรียญเป็นยังไงนะครับ ยูนิเต็ด ศูนย์ เอ็กซ์ เอฟ ศูนย์ เอ็กซ์ เอฟ โทเค็นตัวนี้มีความเสี่ยง สูงนะครับ อืม ตัวโทเค็นนี้ซื้อขายได้นะครับผม ก็ดู ก็ดูดีอ่ะ เอาจริงในตัวนี้มันถือว่าแย่ขนาดนั้น แต่ตัว liquidity มัน หายไปเยอะนะครับ จากแต่เดิมนะ ถ้าเราดูนะตัวล็อก liquidity ไว้เนี่ย มันไอตัวเนี่ย ถ้ามันน้อย น้อยกว่านะครับ น้อยกว่าตัวนี้เนี่ย อืม หลายเท่าตัวนะ ถ้าน้อยกว่าประมาณ สิบยี่สิบ เท่าตัวเนี่ย หลีกเลี่ยงไว้นะครับผม อันนี้เป็นเบื้องต้นที่ควรจะต้องดูนะครับผม อย่างน้อยสุดก็คือหลีกเลี่ยงมันไว้พอสมควรนะครับ อันตรายนะครับ อืม โปรเจกต์ไม่ค่อยน่าโสภาพาพอเลย ตัวนี้ผมรู้สึกว่า โปรเจกต์นี้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะใช้โปรเจกต์นี้จริงๆ แล้วมองว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่ น่าจะก้าวไปข้างหน้านะ ผมมองในอีกมุมหนึ่งนะที่มองว่าโปรเจกต์นี้มันยังไม่เป็นโปรเจกต์ที่ ดูปลอดโปร่งขนาดนั้นนะครับผมแล้วเป็นโปรเจกต์ที่ไม่ชัดเจนใน tokenomics นะครับ คือตัว tokenomics ที่เขาบอกเนี่ยทั้งหมดเนี่ย แทบจะไม่มีส่วนไหนที่ตรงกับไอตัว บี เอส ซี เลยนะ ก็ระมัดระวังให้มากนะครับผมแล้วก็อย่างน้อยที่สุดก็คือ อยากให้คุณเข้ามาดูนะแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมนะครับผมเพราะอย่างน้อยเนี่ยมันมีรายละเอียดให้เราดูอะแล้วก็ตัว Pre-sale ตัว Total Supply ตัว Reserve ตัว Airdrop พวกเนี้ยอย่างน้อยที่สุดเราจะสามารถดูได้ว่าเฮ้ยเขามีทำอะไรบ้างทำอะไรไปบ้างแล้วนะครับผมแล้วมันก็สามารถดูย้อนหลังได้นะ สมมุติว่าเราเข้าดูตัวแรกอย่างเงี้ย เราสามารถเข้าไปดูได้นะครับผมอย่างตัว R A S อย่างเงี้ย จริงแล้วผมก็ไม่เข้าไปเข้าไปดูหรอกเนี่ยเห็นป่ะ ไอตัว United Emirates มันก็โอนเข้าเข้าไปตรงนี้ใช่ไหมล่ะแล้วมันก็มีการโอนเข้าโอนออกอยู่นะครับผมซึ่งนั่นหมายความว่ากระเป๋านี้เป็นกระเป๋าหลักนะครับผม เห็นได้ชัดนะอันนี้เป็นการเห็นได้ชัดอย่างหนึ่งนะครับผมแต่หลายคนแบบไม่เข้าใจว่าเอาดูแค่นี้จะไปรู้ได้ยังไงคือถ้าเรารู้ว่ามันเป็นกระเป๋าหลักเนี่ยแล้วมัน พยายามโอนย้ายถ่ายเทเหรียญนะแสดงว่ามีปัญหาบางส่วนแล้วนะครับผม ให้ระมัดระวังไว้นะครับผมขอติดตัวนี้ว่า danger ไว้ก่อนนะครับผมโอเคครับอันต่อมาของคุณคุณเบียร์นะครับผม block blockasset นะครับ พอดีหูผมเป็นเอ่อข้างหูผมเป็นฝีนะต้องขออภัยนิดนึงนะครับผมบางที มันเจ็บนะก็เลยแบบอาจจะไม่ค่อยได้ ดู กระฉับกระเฉงขนาดนั้นนะครับผมขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับ อ่า blockasset อู้ มูฮัมหมัดอาลีเหรอชอบชอบชอบ เดี๋ยวนะ <laughs> เขาตายไปแล้วไม่ใช่เขาตายห่าไปแล้วไม่ใช่เหรอมูฮัมหมัดอาลี ใช่ไหม เขาตายแล้วนะใช่เขาตายแล้วแล้วก็ขุดเขามาขึ้นมาเพื่ออะไรเหรอ เอ่อนักมีทั้งนักมวยนักบอลนะครับเวลูนี่อเล็กซานเดอร์โอ เวนเคนนักบอลเหรอใครฟะ มีนักมวยอยู่นะครับผม เอ่อรีเกรด Generative NFT Collective เป็น Legendary นะครับ Solana Venture ดาว Maker หืม เดี๋ยวนะถ้า ดาว Maker มี บางครั้งเนี่ยถ้าเขาแบบเราเรามีอะไรที่แบบให้เห็นนะครับเราก็จะสามารถเข้าไปดูได้นะว่าอย่างเช่นถ้า ดาว Maker มีเราสามารถเข้าไปดูได้ว่าเฮ้ยมันมีโปรเจกต์นี้จริงหรือเปล่านะครับ อืม เดี๋ยวนะแบบแบบเมื่อกี้ Block Asset อ่าระดมทุนไปได้สี่สิบล้านเดี๋ยวนะไม่ใช่ไม่ใช่ Market Cap อืม โอ้ยโอ้เจ็บหูโอ้ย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 อ๋อ ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ นะครับผม Market Cap หก Trading Volume อืม เข้าไปดูใน Twitter แป๊บนึงนะครับ มีการระดมทุนจริงๆนะครับผมในตัวนี้แต่อยู่ใน Chain Solana นะครับสำหรับใครจะซื้อ ราคาเหรียญค่อนข้างขึ้นไปเรื่อยๆนะ ดูเหมือนจะไม่ค่อยตกลงเท่าไหร่นะครับผมแต่ราคานี้เป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะ อืม มันลดลงพอสมควรนะ เราไปดูใน Solana Scan กันหน่อยนะครับผม มี holder อยู่ สามพันหนึ่งร้อย กว่าคน อือหือ tokenomics แม่งไม่ค่อยดีเว้ย เก็บไว้เยอะนะครับ เดี๋ยวขอเข้าไปดู tokenomics ก่อนนะ โอ้ยเจ็บหู ขอดู white paper แป๊บนึงเอ่อ tokenomics อยู่ไหนฟะ อืม อยู่นี่ มี Public Sale ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Foundation Reserve Eco อืม ทีม สิบสอง เดี๋ยวนะฮะ ขอเข้าไปดูแป๊บนึงนะ ถ้าตรงกันบางส่วนไหม ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบ อืม อืม ค่อนข้างตรงนะครับผม ไม่ค่อยมีอะไรที่แบบว่าดูไม่ตรงนะ ก็ไม่มีการลดลงแบบมีนัยสำคัญนะครับผม แต่ก็มีลดลงบางส่วนนะครับผม ยี่สิบสามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะลดลงตรงส่วนที่เป็นของ Ecosystem นะครับผม อืม เดี๋ยวนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ใช่ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ โดยโปรเจกต์นี้ยังไม่มีการเทขายเหรียญออกนะครับผม แสดงว่าเป็นโปรเจกต์ที่เขาค่อนข้างที่จะดูจริงจังมันพอสมควรนะครับ ถ้าพอถ้าถ้าถ้าพอถ้าเทขายออกเนี่ย ในราคา แปดสิบ เอ่อ ในตัว quantity เนี่ย แปดสิบ ล้านเนี่ย มันจะนะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้าน มันจะลดอุปทานของมูลค่าเบ็ดเสร็จไปได้เยอะมากนะครับผม แล้วก็โปรเจกต์นี้ก็อาจจะร่วงได้นะครับ อันนี้คือความเสี่ยงที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับหลายคนที่มองว่าทำไมผมพูดถึงเรื่องนี้บ่อยๆนะครับ คือเป็นความเสี่ยงหลักจริงๆนะครับของแต่ละอันนะอยู่ใน Raydium เป็นหลักนะครับ จริงๆ Raydium ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ พูดตรงๆ ใครสนใจนะครับผมในโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่รวมเกี่ยวกับ NFT ของนักกีฬานะครับผม แล้วก็เขาบอกว่าได้รับการยืนยัน มูฮัมหมัดอาลีตายไปแล้วยืนยันยังไงวะ เออเว้ยเออแต่มันมีหลายอย่าง Legendary NFT นะครับ Golden Ticket นะครับผมที่จะ drop อะไร Exclusive NFT นะครับ แล้วก็ลายเซ็นของนักกีฬานะครับ แล้วก็ Discord Community นะครับผมก็ว่ากันไปนะครับสำหรับใครที่อยากจะไปร่วมสนุกเข้าไปสนุกใน Discord ได้นะครับผม โดยโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่ ผมไม่ได้เป็นคนที่ชอบชอบด้าน เอ่อ NFT กีฬามากนะครับ ผมก็เลยบอกได้ไม่เต็มที่นะ แต่โดยความที่เป็นแบบโมฮัมหมัดอาลีอย่างเงี้ย ครั้งที่เป็นแบบ เอ่อ เวลูนี่อย่างเงี้ย ไมเคิลบี ไอไมเคิล บีสปริงอย่างเงี้ย คือก็คงจะ ก็คงจะดังพอสมควรในหมู่คนชอบนะครับผม โดยส่วนตัวแล้วอย่าง คือถ้าใน ถ้าเขาทำแบบนั้นจริงๆเนี่ย เวลูนี่น่าจะ เนี่ย เขา เขามีส่วนร่วมนะครับ เขาก็เลยแบบมี มีการเปลี่ยนนะ ซึ่งแบบก็ดีนะครับผมว่า เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดคือเราได้เห็นว่ามันมีการมีส่วนร่วมจริงนะครับผม ระหว่างตัว อ่า อันนี้ไม่มีเหรอ นะครับ เขามีส่วนร่วมจริงๆนะครับผม เขาก็เลยแบบมีไอ้นี่นะ คือถ้าเขามีส่วนร่วมจริงๆแล้วเป็นตัวบุคคลจริงๆเนี่ยน่าสนใจในโปรเจกต์นี้เหมือนกันนะครับผม โอเคครับ มาสุดท้ายกันนะครับผมวันนี้ wsg นะครับผม ไม่ใช่วันนี้หรอกจริงๆก็ทำไปเรื่อยๆแหละครับผม ถ้าไม่เบลอซะก่อน เดี๋ยวนะฮะ ขอปิดไปนะ อ๋อ Binance ยังไม่ได้นี่เหรอ เดี๋ยวไปดู มีอะไรเพิ่มเติมไหม wsg token นะครับผม จริงๆแล้วไลฟ์สดก็ได้นะจริงๆ ไม่ได้อันนี้ขนาดนั้น แต่แบบเราอัดหน่อยก็ดีครับ เพราะว่าเผื่อมีอะไรแบบที่ต้องตัดนะ จริงๆผมแทบจะไม่ตัดอะไรเลยนะ คำพูดของผม ทุกคำพูดก็เป็นคำพูดที่ค่อนข้างไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตนะครับ มูลค่าตลาดค่อนข้างสูงนะ โอ้ บวกเยอะเว้ย ตัวนี้เป็นตัวที่บวกเยอะเท่าที่เคยเห็นมานะครับผม แต่มี pump and dump ว่ะ มี pump and dump ช่วงหนึ่งนะครับ Wall Street Game เหรอ คล้ายๆ Squid Game เลย เฮ้ย แต่ตลาดเยอะอยู่นะ ตลาดเยอะอยู่นะครับผม ตลาดมากกว่า ห้าหก ตลาดนี้ก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะ เห็นผมจับหูอย่าตกใจนะ ผมค่อนข้างที่จะมีอาการเจ็บหูนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวคงจะไม่ผ่าฝีแล้วหรือไม่ก็เจาะออกนะครับ Major กับ Medium ยังไม่ผ่านนะครับผม ค่อนข้างมีความเสี่ยงพอสมควรนะ ถ้าผ่านสองอันนี้ค่อนข้างน่า ค่อนข้างที่จะลงทุนแล้วปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับผม ถ้ายังไม่ผ่านตรงจุดนี้ผมว่าความเสี่ยงยังมีอยู่นะ ถึงแม้โหวตมันจะสูงก็เหอะ คือโหวตอ่ะมันสูงอยู่แล้วแหละสำหรับตัวเหรียญพวกนี้นะ มีคน โอ้โห เดี๋ยวนะ มีคนซื้อล้านสี่เลยเหรอ เดี๋ยวนะ เยอะ เออ เหรียญนี้เยอะนะเนี่ย คนซื้อเยอะนะ มูลค่า contract ทั้งหมด สี่ สี่สิบ ห้าสิบ เกือบหกสิบ หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่กับเจ้าของนะครับผม อืม สี่สิบแปด ล้าน ถ้าเกิดเทขายออกทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นวะ โอ้โห ความปลอดภัยโคตรต่ำเตี้ยเลี่ยดินเลยเว้ยเฮ้ย แสดงว่าตัวนี้ความปลอดภัยน้อยนะครับ คุณอาจจะ คุณอาจจะไม่โดน rug pull นะครับผม หรือว่าโดน scam นะ แต่คุณอาจจะโดนล้วง <laughs> ข้อมูลออกไปได้นะครับ ตัดทั้งหมดออก อืม โปรเจกต์ก็ร่วงได้นะครับผม สี่สิบแปด ล้าน ไม่น่าเหลือนะฮะ เรามาดูข้างในกันดีกว่านะครับผม บางทีมันอาจจะดีกว่าที่คิดก็ได้นะฮะ อ๋อ เป็นเกมเหรอ Wall Street Game Play with use every day เฮ้เฮ้เฮ้ มีโหลดใน Android กับ iOS นะครับผม แล้วก็ เล่นเกมแนวอะไรกันเนี่ย ขอดูหน่อยนะครับ โอ้โห เจ็บหูว่ะ เห็นผมจับหูอย่าอย่ากังวลนะฮะ เป็นอย่างนี้จริงๆฮะ เจ็บนะ อืม ดาวน์โหลดเข้าไป เอ เอ็ม เอ Kevin หลุย ดู เดี๋ยวนะ จริงจังเกมอย่างนี้จริงๆเหรอ สงสัยพรุ่งนี้ต้องไปเจาะหูแล้ว อืม ผมไม่ได้เจาะเข้าไปในตัวเกมนะครับผม ถ้าคือส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยเล่นเกมแนวแนวแนวนี้สักเท่าไหร่นะครับ ก็เลยไม่ได้เจาะเข้าไปนะ แต่ดูทรงแล้วไม่ได้ให้เกมโจรสลัดแน่ๆครับ แล้วดูตัวอย่างของไอตัว ตัวที่เขานำเหนอนะครับผมออกมานะ เหมือนจะเหมือนจะเป็นเกมแนว มันต้องมีฉากเกมให้เราดูสิฟ้า สำหรับผมถ้าเป็นเกมแนวยิงอวกาศเนี่ย ผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ หดหู่พอสมควรนะครับผม เดี๋ยวนะ เพื่อความชัดเจนนะครับผม ผมจะเข้าไปดูใน Google Play อีกทีนะครับ อย่างน้อยสุดเราจะได้รู้ว่า อ๋อ เห็นแล้ว มันคือเกมแนว อืม สำหรับผมถ้าเป็นเกมแนว อาร์เคดแนวนี้เนี่ย ผมไม่ค่อยอยากแนะนำให้ให้คุณเล่นนะครับผม เพราะมันไม่ได้ เอ่อ อะไรมากสำหรับคุณนะครับผม ส่วนใหญ่เขาจะได้ตังจากการที่คุณติดตั้งนะครับผม แล้วก็ได้ตังจากค่าโฆษณานะครับ โดยส่วนใหญ่ถ้าได้เงินกลับมาเนี่ย ตัวนี้อาจจะได้ไม่เยอะอย่างที่คิดนะ แต่คน คน คนน่าจะซื้อเยอะเพราะเก็งกำไรไว้นะครับผม เยอะ เยอะ ซื้อเยอะพอสมควรเลยแหละนะฮะ จะมีการเทขายไหม ผมว่ามีสิทธิ์การเทขายพอสมควรนะครับ แล้วก็มีความเสี่ยงพอสมควรนะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ถือว่าติด danger ได้สบายนะเนี่ย แต่มันมีอะไรให้ อะไรให้ทำหลายอย่างนะ ก็ถือว่าดีครับผม แต่ความปลอดภัยค่อนข้างต่ำมากนะครับผม ยังไงก็ระมัดระวังไว้ด้วยนะครับผม โอเคครับ โดยคร่าวๆก็สรุปได้ให้ฟังแล้วนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากดถูกใจกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไปกินข้าวก่อนละจ้า